ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Magic Dojo อีกครั้งนะครับ กับช่องรีวิว Commander นะฮะ โดย Commander ในวันนี้นะครับ เรายังอยู่กับเอ่อ Dungeons and Dragons Adventure in the Forgotten Realm นะครับผม ซึ่ง Commander ในวันนี้ก็จะเป็นสีเขียวแดงนะครับ โดยชื่อของเขานะครับ ก็จะชื่อเอ่อ Vrondiss นะครับผม เราจะฆ่าเสียงตัว V ทิ้งนะครับ ชื่อ Vrondiss นะครับ กลายเป็นช่องสอนภาษาอังกฤษเฉย พามนะฮะ ไม่มี sound effect ใส่เอง โอเค โดยกล่องเนี่ยครับก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือจะมีแบบนี้ทุกชุด แต่ว่าเพียงแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็สีไป อย่างเช่นตัวนับ life นะครับ แล้วก็สีของกล่องที่เป็นเกล็ดมังกรที่เป็นสีแตกต่างกันไปนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมนะฮะ เรามารับฟังกันดีกว่านะครับว่าสำหรับ Commander สีเขียวแดงตัวนี้นะครับ เราจะมี trick ในการเล่น มีวิธีการเล่น แล้วก็เราจะเสริม deck นี้ได้ยังไงบ้างนะครับผม เราไปดูกันเลย เอาละครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ Commander อีกหนึ่งตัวจากชุด Adventure in the Forgotten Realm นะฮะ ก็คือ Commander Vrondiss Rage of Ancients นะครับ การ์ดนี้นะครับ ability ของเขาเนี่ยก็คือการ Enrage นะฮะ Enrage เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ creature ตัวนี้โดน damage ใส่ตัวเองนะ ก็คือไม่ใช่ไปทำ damage เขา แต่ว่าเอ่อ creature ตัวนี้โดน damage นะฮะ แล้วก็เมื่อโดน damage เนี่ย creature ตัวนี้นะครับ ก็จะสร้างโทเค็นมังกร สีเขียวแดง พลังโจมตี ห้าสี่ เข้ามาในสนามนะครับผม แล้วก็มีอีก ability หนึ่งเพื่อเสริมการ enrage ให้ง่ายขึ้นนะครับ บอกว่าเมื่อเรามีการทอยเต๋านะครับ หนึ่ง ลูกหรือมากกว่าก็ตาม ให้ทำ damage ใส่ Vrondiss เนี่ยหนึ่ง damage พอโดน damage ปุ๊บ ก็จะสร้างโทเค็นขึ้นมา เรียกได้ว่าสามารถเพิ่มวิธีการสร้างโทเค็นวิธีการทำ damage ตัวเองได้ในตัวเองเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเนี่ยครับ ก็คือธีมของ deck เนี้ยก็จะมีการสร้างโทเค็นนะเนาะ แล้วก็เป็นการทอยลูกเต๋านะฮะ แล้วก็ ability enrage ส่วนใหญ่ ฉะนั้นผมจะพูดไปเป็นทีละส่วนละกันนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เราสร้างโทเค็นเข้ามาเนี่ย โทเค็นตัวนี้มันไม่มี haste นะ คือเราจะสร้าง benefit ยังไงให้กับโทเค็นตัวนี้เมื่อเข้าสนาม ก็หนึ่งเลย คือการยิง damage ทำ damage ได้เมื่อมีการสร้างโทเค็นเข้าสนามเรานะครับ อย่างมังกรตัวนี้ครับ Scourge of Valkas นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกว่าเมื่อมีมังกรเข้ามาบนสนามก็ยิง damage หรือว่าจะเป็นเอ่อ ability คล้ายๆกันอย่าง Terror of the Peak นะครับ ที่เป็น creature เหมือนกันนะฮะ ที่ทำ damage ตามพลังโจมตีของ creature ที่เข้ามา เรายังมี enchantment อีกหลายๆใบที่ทำ damage แบบนี้นะฮะ อย่างเช่น Warstorm Surge หรือ Where Ancient Threat แล้วก็ยังมี Impact Tremor แล้วก็ Purphoros God of the Forge นะครับผม ซึ่งที่กล่าวมานะครับ ห้า ใบที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการพูดถึงเมื่อ creature เข้าสนามนะครับ แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งตัว ในกรณีที่ creature ตายก็ตามเนี่ยฮะ เราก็จะสามารถยิงได้ อย่างเช่น Stalking Vengeance นะครับผม ที่บอกว่าเมื่อ creature ตัวนี้ตายให้ยิง damage ตามพลังโจมตีของมันนะครับ ซึ่งโทเค็นของ Vrondiss เนี่ยครับ บอกว่าเมื่อมันทำ damage ได้แล้วเนี่ย ก็ให้ sacrifice มันทิ้ง แปลว่าเมื่อเราทำ damage จากโทเค็นได้แล้ว เรายังเมื่อมันตายเรายังเอามันมาทำ damage ได้อีกด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้ Stalking Vengeance นะครับ ก็ถือว่าเป็นทั้งรุกทั้งรับเลยนะฮะ เป็นได้ benefit ทั้งสองทางเลยนะครับผม ต่อมาเมื่อเราสร้างเรามี engine ในการทำ damage แล้วเนี่ย เราก็ต้องการทำให้มันเพิ่มปริมาณเนาะ ก็คือการเบิ้ลโทเค็นนะครับ ก็เป็นใบสุดฮิตนะครับ อย่าง Doubling Season นะครับ หรือ Parallel Life นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งใบคือ Primal Vigor นะฮะ ก็คือจะเป็นการเบิ้ลโทเค็นทั้งหมด ไม่ว่าโทเค็นเราจะออกมากี่ใบก็ตามให้ double เข้าไปเป็น สอง เท่านะฮะ ต่อมานะฮะ เมื่อโทเค็นเมื่อมีการสร้างโทเค็นแล้วเนี่ยปัญหาของสีเขียวแดงนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องการจั่ว การเพิ่มปริมาณมือเนาะ แต่ว่าในชุดนี้ครับเขาก็ให้ Garruk Uprising มานะฮะ ที่บอกว่าเมื่อ Creature Power สี่ หรือมากกว่าเข้าสนามให้เราจั่วหนึ่งใบนะฮะ ซึ่งเมื่อเราสร้างโทเค็นปุ๊บก็จะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ยังมี Elemental Bond นะฮะ ที่ทำให้เราจั่วได้หนึ่งใบด้วย ซึ่งสีเขียวส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการเกี่ยวกับการ cast ถึงจะได้จั่วนะฮะ อย่างเช่น Enchantment หลาย ๆ ใบอย่าง Guardian Project เนี้ยต้องเป็นการ cast แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราจะเป็นการสร้างโทเค็นมากกว่า ดังนั้นผมจึงเลือกใช้เป็น สอง ใบนี้มากกว่านะครับ ต่อมาเรามาเสริมสร้างเสริมการสร้างการ enrage ของ deck ดีกว่านะครับ ว่าเราจะทำให้เอ่อ Vrondiss ของเราเนี่ยทำ damage ตัวเองไปได้ยังไงเรื่อย ๆ นะครับ ก็ใบแรกนะครับก็จะเป็นเอ่อ Cunning Sparkmage นะครับ ที่เป็น ability haste แล้วก็ tap ยิง หนึ่ง รวมไปถึง Vulshok Sorcerer Prodigal Pyromancer แล้วก็ Staff of Nin ที่ ability แบบเดียวกันนะครับ ก็คือจะ tap ยิงตัว Vrondiss เองเพื่อสร้างโทเค็นออกมานะฮะ หรือว่าจะเป็น enchantment อย่าง Pyrohemia ก็ตามนะครับ ที่จ่าย หนึ่ง แดง แล้วก็จะยิง หนึ่ง damage ทั้งสนามนะครับ ก็ทำให้เราสามารถสร้าง โทเค็นได้เรื่อยๆ โดยการใช้ mana แทนอีก สี่ ใบที่เหลือที่จะเป็นการ tap นะครับ ซึ่งการ tap เนี่ยมันค่อนข้างน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวนะฮะ โอเคก็เสริม Enrage ทำให้เราสร้างมังกรได้เพิ่มขึ้นต่อ turn นะฮะ ต่อมาแล้วก็ Creature ที่มี ability Enrage ที่น่าใส่ใน deck นี้นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเรายังไม่สามารถเรียก Vrondiss ได้ด้วยค่าร่ายที่ หก หรือ เจ็ด เนี่ย เรายังสามารถเล่นใบอื่นได้ด้วย อย่างเช่นเอ่อ Wrenching Raptor นะครับ ที่บอกว่าเมื่อ Enrage ให้ search Basic Land ลงสนามเรา ก็เป็นการ ramp ในตัวไป แล้วก็ Ripjaw Raptor นะครับ ที่โดน Enrage แล้วก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือ Poly Raptor ก็ตามสร้างโดน Enrage แล้วก็สร้าง Copy ตัวเองออกมานะฮะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าใส่ เพราะว่าเราได้ใส่ Engine การทำ damage เมื่อมีการสร้างโทเค็นเอ่อเมื่อ creature เข้าสนามมาแล้วนะฮะ ก็ Poly Raptor ก็เป็นอีกใบที่ recommend นะครับผม ต่อมานะฮะ ถ้าเราอยากจะทำ Enrage ใส่ Vrondiss ได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามี Engine ในการทำ damage เยอะแล้วอ่ะ แต่ด้วยตัว Vrondiss เนี่ยมันก็ถ้าโดน damage ไปเรื่อยๆ มันก็สามารถตายได้ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องกัน damage ให้ Vrondiss หน่อยนะฮะ วิธีแรกนะครับก็จะเป็นวิธีการทำให้ Vrondiss เนี่ยมี indestructible นะฮะ ก็คือไม่ไม่โดนทำลาย แม้ว่ามันจะโดน damage เท่าไหร่มันก็จะยังไม่ตายนะครับ อย่างเช่น Dark Steel Plate นะครับ ที่เป็น Equipment รวมถึง Hammer of Nazahn นะฮะ ที่ทำให้ตัวเนี้ยมัน Indestruct ไปด้วย แล้วก็ยังมีเป็น Artifact Eldrazi Monument นะครับ ซึ่งใบนี้มันก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ บวกพลังโจมตีพลังพลังโจมตีเข้าไปด้วย แต่ว่าตอนเข้า turn เราอ่ะ เราจะต้องเอ่อ sacrifice creature ไป หนึ่ง ตัวนะฮะ ก็เป็นข้อเสียที่จะต้องระวังนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าแลกมาด้วยความเอ่อ indestruct ของ creature แล้วก็บวกพลังไปแล้วเนี่ย ผมว่าคิดว่าใบนี้คุ้มนะฮะ ยังมี Anara Wolvid Familiar นะครับ ที่มาจากชุด Commander Legend นะฮะ ที่บอกว่าถ้าใบนี้อยู่บนสนาม Commander ของเรานะครับ มี Indestructible ใน turn ของเรานะครับ ก็ผ่านไป สี่ ใบสำหรับหมวด Indestruct นะ แต่ว่าผมก็ยังมีอีก สอง ใบที่ค่อนข้างแนะนำนะครับ ก็คือ Rite of Passage นะครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อ creature ของเราโดน damage เนี่ย ให้วางเม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นการที่ทำให้ Commander เราเนี่ยโดน damage ไปแล้วก็วางเม็ดกลับมา ก็คือจะทำให้ทำโดน damage ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ หรืออย่างไวกอนะฮะ ก็ ability เหมือนกันที่จะ prevent damage แล้วก็วางเม็ดตามจำนวน damage ที่โดนไปนะครับ ก็ทำให้ Vrondiss ของเราเนี่ยไม่ตายเลยจากการโดน damage นะครับ ถ้ามีหกใบนี้อยู่นะครับผม ต่อมานะฮะ ผมก็จะแนะนำ combo นิดนึงนะครับ ในเมื่อถ้าเกิดว่าเรามี Engine การยิง damage เมื่อมีโทเค็นเข้าสนามแล้ว เรามีการทำ Indestructible ให้ Commander แล้วนะครับ ผมก็ยังแนะนำการ์ดอีก สอง ใบที่จะทำเป็นคล้ายๆว่า Infinite Combo ในการสร้าง damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามเนาะ อย่างเช่น Blasting Station นะครับ ที่บอกว่าให้ tap มัน Sacrifice Creature หนึ่งตัวยิงหนึ่ง damage ใส่ any target นะครับ ก็เราก็สามารถ sacrifice เอ่อ token ที่เกิดออกมานะครับ จาก Vrondiss เนี่ย แล้วก็ยิง หนึ่ง ใส่ Vrondiss เอง จากนั้นเมื่อเอ่อ creature token ที่เรา sac ไปตายนะครับ ให้เรา untap ขึ้นมา แล้วเราก็ tap ใหม่เพื่อยิง Vrondiss แล้วก็สร้างโทเค็นออกมาใหม่ พอพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะเป็น loop ในการ untap Blasting Station กลับมา แล้วก็ยิง damage เรื่อยๆ จากการ์ดยิงเมื่อโทเค็นเข้าสนามอย่างเช่น Warstorm Surge Scourge of Valkas หรือว่า Terror of the Peak นะครับผม โอเค ก็อีกใบหนึ่งก็จะแนะนำเป็น Goblin Bombardment นะครับ ที่ ability คล้ายๆกันนะฮะ ต่อมาเมื่อเราพูดถึง Engine การสร้างโทเค็นการยิง damage อะไรแล้วเนี่ยครับ จุดหมายปลายทางสุดท้ายนะครับ ที่เราจะทำได้ก็คือการโจมตีเนาะ อย่างที่รู้กันนะครับว่าโทเค็นที่เกิดจาก Vrondiss เนี่ยไม่ได้มีการให้ ability haste มาด้วย ฉะนั้นเราก็สามารถเสริม haste การโจมตีเนี่ยเข้าไปใน deck นี้ได้นะครับ อย่างเช่น Rhythm of the Wild นะฮะ ที่ลงมาสามารถทำให้ creature ที่ลงมาเนี่ยมี haste ได้ หรือ Fervor หรือว่า Anger หรือว่า Fire of Yavimaya ก็ตามนะฮะ ก็ใบนี้จะทำให้เกิด haste ให้บนบอร์ดเราแล้วเราก็จะตีได้เลยนะครับ ต่อมานะหลังจากการที่ทำให้เราได้ haste แล้วเนี่ย ก็อยากจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ deck หน่อย เพื่อจะทำให้ deck ตีได้แรงๆขึ้นนะฮะ ซึ่งปกติก็ตีแรงอยู่แล้วพลังโจมตี ห้าสี่ เนี่ย แต่ว่าเราอยากจะเพิ่มให้มันแรงขึ้นไปอีกนะฮะ ก็สามารถใช้ Beastmaster Ascension นะฮะ หรือว่า Finale of Devastation ซึ่ง Finale of Devastation เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้เรา search Terror of Mount Velus นะครับ ที่ลงมาแล้ว creature ของเราทุกตัวเนี่ยจะมี Double Strike ก็คือจะยิ่งตีแรงมากขึ้นนะฮะ หรือเราสามารถ search O Old Gnawbone ได้นะครับ เมื่อ creature เราตีเราสร้างโทเค็นที่ Treasure Token เราจะได้ mana มหาศาลกลับมาเลย แล้วก็ตัวสุดฮิตอย่าง Craterhoof Behemoth นะครับ ที่เพิ่มพลังโจมตีอย่างมหาศาลตามจำนวน creature บนบอร์ดเรา แล้วก็ตีปิดเกมคู่ต่อสู้ของเราไปนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกแนวหนึ่งใน way ที่ไม่ใช่การใช้พลังโจมตีที่ล้นเหลือขนาดนั้นก็จะเป็น Triumph of the Horde นะครับ ที่แจก creature ของเราทุกตัวให้มี Poison Counter นะครับ หรือว่า Infect นะครับ ที่บอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามโดน Infect ไป สิบ damage ปุ๊บ ก็ฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ไปนะฮะ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็คือ deck นี้ผมค่อนข้างที่จะให้คะแนนในการเล่นง่ายเนี่ยง่ายนะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีที่สูงและการสร้างบอร์ดที่ไวนะครับ รวมถึง engine การจั่วการอะไรก็ยังมีให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้เรา เอ่อแนะนำอะไรหรือว่าคุณมีข้อเสนออะไรเกี่ยวกับ deck นี้สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ เราจะเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็สามเอาไปปรับปรุงในคลิปคลิปต่อไปนะครับ ส่วน วันนี้นะครับก็ ขอจบเอ่อ Commander Vrondiss นะฮะไว้เท่านี้ก่อน ส่วนอีก สอง ตัวจะรีบตามมานะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ